โอเคยัง สวัสดีครับ สวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่อง วันนี้ผมจะมารีวิวกับเฮลิคอปเตอร์นะครับผมเป็นไซส์ 450 นะครับ ไซส์ 450 อุ้ย AS 350 นะครับ ไซส์ 450 ก็ มาดูตัวฮอ ก็ลำนี้พี่ลูกค้า มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็ให้ผมเซตให้นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ากระจก แล้วก็กระจกต่างๆนะยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็คือเดี๋ยวพี่ลูกค้าไปติดตั้งเองนะครับ ก็มีซื้อกับผมก็มีชุด rotor head อะไรเงี้ยครับมอเตอร์ speed มอเตอร์ servo อะไรเงี้ยครับ ก็อะไรที่ว่ามันไม่โอเคก็ผมทำการแก้ไขและอัปเกรดให้นะครับ เท่านั้นเอง gyro H1 ของพี่ลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับ แค่นั้นเอง นะ ก็เปิดวิทยุมาเลยนะครับ เปิดวิทยุมาเลยนะครับ โอเคก็คำสั่งก็ตามที่พี่เขาเขียนไว้นะครับ อันนี้เขา mark ไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ home เดี๋ยว หนึ่งนะเขาแปะสมองไม่เห็นเลย <laughs> โอเค อันนี้จะเป็น 3D GPS Home นะครับ 3D GPS Home บิน auto เลข0เลข8นะครับ auto เลข0เลข8แล้วก็ stop run อยู่นี่ครับ stop run อันนี้คือตำแหน่งของพี่ลูกค้าเองนะครับ ก็คือเขา ต้องการเลือก สวิตช์ฟังก์ชันแบบนั้นนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดวิทยุเสียบปลั๊กที่ฮอนะครับ อย่าจับฮอนะครับ แนะนำจะบินตรงไหนให้วางฮอตรงนั้นเลย นะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ บินตรงไหนวางฮอตรงนั้นเลยนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ ฝาครอบเข้าไปนะครับ ฝาครอบก็ โอเค ระวังพื้นหญ้าพื้นอะไรพวกนี้ฮะระวังมันเกี่ยวนะครับ ก็ยกดูก่อนนะครับ แล้วก็ <coughs> เข้าโหมด GPS นะครับ แล้วก็ร้อยมันเป็นไฟสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ก็ก้มดูด้านหน้าเนี่ยครับ เอาไอ้นี้มา เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ เป็นไฟสีเขียวแล้วก็คือพร้อมจะบินนะครับ มาทดสอบบินกันนะครับ มาเดี๋ยวมานี่มานี่ซ้าย4วิ arm start เหมือนเดิมนะครับ arm เสร็จแล้วก็ run นะครับผม run เหมือนเดิมนะครับ ใบพัดหมุนสุดเสียงแล้วก็เร่งขึ้นไปนะครับ เอาแค่เกือบ1ขีดนะครับเนี่ยครับ แค่นี้พอนะครับ นะครับเห็นไหมครับ สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกนะครับสูงขึ้นไป แล้วก็คันเร่งไว้ตรงกลางนะครับสักประมาณกี่เมตรล่ะ2 เมตรเนี่ย นะครับ นะครับ AS 350นะครับ การหางของพี่ลูกค้าเองนะครับผมนะโครงสเกล เฟรมนะของพี่ลูกค้าหมดเลย ก็มีไม่กี่จุดนะครับที่ว่าซื้อกับผมนะครับ3เบส บิน นิ่มนวลมากตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ อัปเกรดแล้วนะครับ นิ่มนะบินอาการบินก็ค่อนข้างจะนิ่มนะครับ นิ่มดิ ไม่รู้นะผมว่าผมรู้สึกว่ามันบินนิ่มเหลือเกิน <laughs> Not in not in not in ตัวนี้อัปเกรดก็คือบินได้นานนะครับบินได้ประมาณ 8-10 นาทีนะครับ แต่ตัวนี้3เบสก็ผมให้บิน8นาทีแล้วกันนะ มันอาจจะนาทีบินอาจจะได้ประมาณ9นาทีอะไรเงี้ยครับ ก็เอาเหลือๆไว้ครับ8นาทีก็ น่าจะเพียงพอนะครับกับ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับกับการบิน1 flight นะครับ ก็เหมือนเดิมเนี่ยไม่กลัวลมนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ก็ถือว่าบินปกติแล้วนะครับบินนิ่งดีครับชอบฮะไม่โดดนะไม่โดดเห็นไหมครับไม่โดด เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับมาชมใกล้ๆกันเลยครับ ถ่ายรูปไปบ้างนะ วันนี้ช่างภาพนะ ช่างภาพลูกสาวนะครับผมนะลูกสาวคนโตนะครับนะ แม่บ้านไม่ว่างครับผมช่างภาพวันนี้แม่บ้านไม่ว่างนะฮะ ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคถ่ายรูปนะเดี๋ยวอันนึง โอเคนะ
ไหนวะเนี่ย โอเคนะ
เดี๋ยวบินเดินทางให้ชมนะครับบินเดินทางให้ชม ก็เป็นการพัฒนาต่อยอดนะครับผมนะให้เฮลิคอปเตอร์บิน เล่นง่ายนะครับนะฮะ ก็ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์และระบบ mechanic แล้วก็เทคนิคการ set up นะฮะ มันสัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับผมกว่าจะบินได้ลงตัวนะฮะ บินได้นานเนาะเพราะว่ามันนานแล้วนะ ใช่ไหม
8 นาทีแล้วค่ะ
8 นาทีแล้วเหรออ๋
ประมาณ 7-8 นาทีแล้ว
อถ้า8 นาทีนะน่าจะรวมกับตอนที่เรากด อะไรนะตอนที่เราอธิบาย
เสียค่ะค่ะ
นะน่าจะงั้นก็น่าจะบินได้ประมาณ5 นาทีเหรอตอนนี้ 5-6 นาทีเดี๋ยวถ้างั้น
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเอาลงมาหน่อยฮะ เดี๋ยวบินเล่นบินเล่นครับบินเล่น คือการเล่นเฮลิคอปเตอร์นะมันแบบ มันมีจินตนาการสูงเหลือเกินนะฮะแบบคือเราเล่นคนเดียวแล้วก็จินตนาการไปเรื่อยนะฮะ อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันไร้ขีดจำกัดเลยนะครับกับจินตนาการของเราเองนะฮะ บินคนเดียว รู้อยู่คนเดียวนะจินตนาการนะครับผมนะ สนุกคนเดียวนะฮะประมาณนั้นคนเดียวก็เล่นได้นะครับกับ เฮลิคอปเตอร์แบบนี้นะฮะ มันเป็นการเล่นที่ผ่อนคลายนะฮะไม่ต้องอะไรเขาเรียกอะไรความกดดันมันน้อยนะฮะ เพราะมันล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงแถมบินได้นานอีก นะฮะ เทคโนโลยีไปไกลมากครับทุกวันนี้นะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรลืม <laughs> ลืม มันบินง่าย นะล็อกตำแหน่งล็อกความสูงปล่อยมือ บินนิ่งจริงๆนะฮะ โอเค ก็ผมเอาเครื่องลงแล้วกันนะครับนะ ฟังก์ชันบิน auto เลข0เลข8อะไรงี้ก็พี่ลูกค้าก็ไปบินเอาได้เลยนะครับ นะอันนี้ผมก็จะบินระบบ GPS control ด้วยมือคร่าวๆนะฮะ แค่นั้นเองมา ลื่นมากเลยอ่ะไอ้ตัวนี้เป็นระบบเพลานะฮะระบบเพลาก็จะไม่ค่อยกินกำลังมอเตอร์นะฮะ มันก็จะลื่นๆแบบนี้นะครับผมนะฮะ ก็เปิด ฝาครอบออกนะแล้วก็ดึงปลั๊กที่ฮอออกอ้าวเขามี alarm ปี๊บๆเนี่ย เราก็ไม่ได้ test <laughs> ไม่เป็นไรก็ถือว่าบินนานพอตัวแล้ว ปิดสวิตช์รีโมทนะครับ แค่นี้เองนะครับกับการเล่นเฮลิคอปเตอร์ ลำนี้นะครับ AS 350 3 blade นะครับพี่ลูกค้าขอมาอยากได้3 blade นะฮะก็จัดให้นะครับผมนะไม่เคยขัดนะครับผมอยากจะได้กี่ blade ขอมานะครับ2 blade 3 blade 4 blade 5 blade เราก็ทำให้ได้นะครับในไซส์450นะครับ นะ ก็ ถ้าโรงงานเขาผลิตกี่ blade กี่ใบพัดมาผมก็ทำให้ได้หมดนะฮะ <laughs> นะครับประมาณนั้น ก็จะดูโล่งๆนิดนึงนะฟินหางเดี๋ยวพี่ลูกค้าไปใส่เอานะครับนี่เห็นไหมกระจกไม่มีโอเคไม่เป็นไร no problem ไม่มีปัญหานะฮะ ก็ใบหางก็ มันเป็น3 blade นะฮะใบหางก็จะ ยืดยาวหน่อยนะฮะจะใช้ใบใหญ่สักนิดนึงนะครับนะเพื่อให้มันรับกับ3 blade นะครับ โอเคนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมนะฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็ติดต่อนะครับติดต่องานประกอบงานซ่อมงานเซตนะครับ Facebook ชื่อสมบูรณ์เพ็งศรีไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 082 861
2081
2081 นะครับผมนะขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับบ๊ายบาย